เพื่อนๆเห็ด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 จ้าเห็ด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  ยังแข็งอยู่เลยนู่นอีกดอกหนึ่งนู่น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  เพื่อนๆเจอเห็ดแหละเจอเห็ดอีกเจอเห็ดอีกจ้านี่ไงนี่ไง มาเลยมาเลยมาเลย นี่เด้อจ้าเห็ด ขาลายจ้าขาลาย กินได้เด้อนี่เห็ดขาลาย ไม่อยากเชื่อเลยจ้าทุกคน ไม่อยากเชื่อเลย นี่ขาลายนะจ๊ะ นี่ขาอ้วนอ้วนกินได้นะ นี่ ขาลายกินได้จ้า เห็ดขาลายกินได้ กินได้นะจ๊ะเพื่อนๆนี่กินได้กินได้กินได้ กินได้นะจ๊ะ เห็ดขาลายเห็ดขาลาย สัญญาณดีสัญญาณดีจ้าทุกคนดูสิดูสิอะไร นี่อีกดอกหนึ่งจ้าทุกคนดูสิอุ้ยแข็งอยู่นะขาลายขาลายจ้ะขาลาย ปีนี้มันแรงมากเลยจ้ะ ปกติเดือนนี้ได้เก็บเห็ดเหลืองมันปูแล้วนะ ลายเพื่อนเพื่อนดูหญ้าดิหญ้าในแห้งเนี่ยกรอบเลยจ้าเพื่อนเลย นู่นลุงมาด้วย พาแกมาเดิน ปกติแกก็เดินอยู่แล้วจ้ะวันละหมื่นเก้าอะไรของแกนี่แหละ แต่ว่าพาแกมาเข้าป่าเนี่ยแกไม่ค่อยชอบนะแต่พาแกมาสูดอากาศบ้างในป่านะมันสดชื่นดีเนี่ยเราว่านะ เดี๋ยวไปลุ้นต่อจะว่าจะได้ไหม สดชื่นดีนะจ๊ะ โอ้ยยุงเยอะมากเลยเพื่อนๆเราพาดูบลูเบอรี่ด้วยเนาะ เดี๋ยวเพื่อนดูลูกก่อนเนี่ยบลูเบอรี่ติดบ้างไม่ติดบ้างนะแล้วแต่ นี่เห็นลูกเนาะ แล้วแต่ต้นจ้ะเห็นปะ เอาเห็ดนะแต่ดอกนี้ไม่เอาจ้ะมันนิ่มแล้วอะ เสียดายจังเลยเสียดายเธอจังเลยนิ่มซะแล้ว ออกกันเร็วๆหน่อยนะ เราจะเอาดอกนี้นะจ๊ะแข็งโป๊กเลย นี่เห็ดผึ้งขาลายนะ มาดึงขึ้นมาตัดแล้วจ้ะลุงถามว่าเห็ดอะไรนี่เห็ดบีเยิร์กศพ บีเยิร์กนะจ๊ะ เห็ดบีเยิร์กภาษาของที่นี่นะจ๊ะ อืมอร่อยเหมือนกันจ้ะกรุบๆเพื่อนทุกคนเราได้สามดอกนะเห็ดเข้าป่านี่ ดีใจขนาด เพราะทำแจ่วก็ดีนะเพื่อนนะเดี๋ยวทำแจ่วกินแล้วกันเนาะ เปลี่ยนใจละเดี๋ยวจะขูดขาอันนี้เป็นบีเยิร์กศพ มันเอาความอร่อยอยู่ที่สามดาวนะถ้าจำไม่ผิดนะจ๊ะ ก็ขูดขาลายๆนี่ออกนะจ๊ะแล้วก็ต้มเราจะต้มประมาณสิบ สิบห้านาทีประมาณนี้นะเห็ดนี้นะ เนื้อมันจะแข็งหน่อยมันก็จะกรุบๆจ้ะเดี๋ยวเราทำแจ่วกินแล้วกันเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะจ๊ะ สวัสดีจ้า คั่วพริกคั่วหอมอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะเพื่อนๆทำแจ่วกินตามสไตล์จ้า ทำแจ่วนะจ๊ะเพื่อนๆ แจ่วเห็ดนะจ๊ะแจ่วเห็ดแจ่วเห็ดทำแจ่วเห็ดกิน ใส่ทูน่าลงไปนะจ๊ะเพื่อนๆ แจ่วเนาะแจ่วเห็ดแจ่วเห็ด เสร็จแล้วจ้าแจ่วเห็ดสดนะจ๊ะทุกคน มากินด้วยกันเลยนะ เราได้อาหารไปกินที่ทำงานแล้ว แจ่วเห็ดสดจ้าใส่ทูน่านะจ๊ะ อืม ยุมี ยุมีเลยทุกคน เราได้แจ่วเห็ดไปกินที่ทำงานสองกล่องเลยจ้ะทุกคน ได้อาหารเที่ยงสองมื้อเลยจ้ะ